ตกลงแล้วเนี่ยอนุรักษ์ผูกขาดการเมืองไทยใช่หรือเปล่า
ใช่
อ่า
เพื่อพรรคเพื่อไทยมีประสบการณ์มากแล้วก็เพิ่งกลับมา ได้รับมหากรุณาธิคุณให้กลับมาทำงาน ก็เลยต้องโดดข้ามฟากมาอยู่กับฝั่งอนุรักษ์ซึ่งมีที่มีพรรคสีน้ำเงินเนี่ยรอ
อ่า
ยืนอยู่ตลอด
ครับ
ก็ปั้งกลับมาแล้วรวมกันกับกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยก็กลายเป็นรัฐบาลไปพรรคก้าวไกลมีบาดแผลตรงไหนคือมีความต้องการจะแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ได้ปฏิริษีมากมายมันก็ทำให้ฝั่งอนุรักษ์เนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
ตกลงแล้วเนี่ย อนุรักษ์ผูกขาดการเมืองไทยใช่หรือเปล่า
ใช่
อ่า
คือการเมืองไทยเนี่ยเอาตั้งแต่ว่าเริ่มต้นหลังจากจอมพลถนอมปฏิวัติแล้วก็เริ่มมีการเขียนรัฐธรรมนูญมาเนี่ยฝั่งก้าวหน้าเนี่ยตั้งแต่พรรคสังคมนิยมมาแล้วก็มากลายเป็นประชาธิปัตย์มาเป็นเพื่อไทยพลังประชาชนเนี่ยก็ถูก ฝั่งอนุรักษ์เอ่อฝั่งก้าวหน้าเนี่ยจะหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เอียงซ้าย
อืมอืม
เป็นคอมเอียงซ้ายมาตลอด
อืม
แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะได้คะแนนมาตลอดได้คะแนนมันในในทางที่เป็นฝั่งเอ่อเพิ่มขึ้นทั้งบวกตลอด แล้วก็มีอันก็ขึ้นมาแล้วก็ถูกปฏิวัติการปฏิวัติเกิดขึ้นทุกครั้งเนี่ยก็เพราะว่าฝั่ง ฝั่งซ้ายหรือฝั่งก้าวหน้าเนี่ย มีมีแรง มีกำลังทางการเมือง ก็ถูกปฏิวัติไปไปไป จนมาถึง ครั้งสุดท้ายเนี่ยเอ่อพรรคเพื่อไทยมีอยู่สิบล้านเสียงสิบเอ็ดพรรคเอ่อ ก้าวไกลมีสิบห้า เท่ากับฝั่งก้าวหน้าหรือฝั่งที่ฝั่งที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมียี่สิบห้าล้านเสียงในขณะที่คนมาเลือกตั้งแค่สี่สิบล้านเสียงสามสิบเก้ากว่าหรือว่าสี่สิบอัตราส่วนมันจะแตกต่างเป็นห้าต่อแปดละตอนนี้พอมันก็มาเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่าวันนั้นถ้าเผื่อไม่มีมาตรการทางกฎหมายไม่มีการกล่าวหากล่าวโทษอะไรกันนะยี่สิบห้า ล้านคนสองพรรคมันก็จับตัวเป็นรัฐบาล
อ่า
แต่ว่า พอมันมีปั๊บพรรคหมายเลขหนึ่งเกิดเกิดไม่มีตัวนายกพรรคเพื่อพรรคเพื่อไทยมีประสบการณ์มากแล้วก็เพิ่งกลับมา ได้รับมหากรุณาธิคุณให้กลับมาทำงาน ก็เลยต้องโดดข้ามฟากมาอยู่กับฝั่งอนุรักษ์ซึ่งมีที่มีพรรคสีน้ำเงินเนี่ยรอ
อ่า
ยืนอยู่ตลอด
ครับ
ก็ปั้งกลับมาแล้วรวมกันกับกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยก็กลายเป็นรัฐบาลไป ต่อไปนี้ถ้าเผื่อมีการเลือกตั้งอีกทีหนึ่งเขาก็เกรงว่าพรรค ก้าวไกลเนี่ยถึงมาเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนเนี่ย จะได้มาอีกร้อยเสียงก็เกินสองร้อยห้าสิบเมื่อเกินปั๊บพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นพรรคที่สองอาจจะไปบวกกันอีกทีในในอีกสองปีข้างหน้า
อืม อืม
ก็กลายเป็น พรรคกลุ่มนี้ก็จะชนะการเลือกตั้ง
อืม
ตอนนี้พรรคก้าวไกลมีบาดแผลตรงไหนคือมีความต้องการจะแก้หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แล้วก็ได้ปฏิริษีมากมาย
เออวันนี้เยอะจัง
ก็แปลว่าคนที่อยู่คนที่มันใช้สิทธิ์ในปฏิริษีเนี่ยมีความเห็นว่าเห็นด้วยคล้อยตามกับสิ่งที่ถูกนำเสนอโดยพรรคก้าวไกลมันก็ทำให้ฝั่งอนุรักษ์เนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแต่มาถึงตอนนี้มันก็ไปการเหมือนกันกำลังแก้เกมว่าวันนี้คนที่ข้ามฟากมาเนี่ยกลายเป็นพรรคก้าวไกลกลายเป็นพรรคประชาชน
เออ
ก้าวไกลมามาอยู่กับน้ำเงิน
เออ
ก็เท่ากับ คือน้ำลายตัวเองเหมือนกัน
อืม
คือว่ากว่าจะไม่อยู่ไม่สังฆกรรมไม่นู่นไม่นี่อะไรคราวนี้ก็มีทั้งลุงป้อมมีทั้งลุงตู่แหละ
เออมาครบเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ไหนบอกไม่เอาลุง <laughs>
ใช่ไหม มันก็คือตวัดสัตว์เหมือนกัน
เออ
แต่ว่าการข้ามฟากมาเนี่ยเพื่อไทยคงไม่ได้กลับไปอยู่ตรงข้ามนะ
อืม
เพื่อไทยก็ยังเป็นพรรคที่อยู่กับอนุรักษ์แล้ว
อ่า
มาก่อนและนี่เพิ่งตามมา
อ่า
ตอนนี้ก็เท่ากับฝั่งอนุรักษ์เนี่ยยึดโยงพรรคการเมืองทั้งหมดที่มีไว้ใน ห่วงห่วงโซ่เดียวกันหมดละ
เออเป็นอันเดียวเลยนะ
อ่าไม่มี
อันเดียวอะฮะ
เพราะต่อไปนี่เขาก็ไปเล่นกันยังไงมันก็อยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอต่อไปจากนี้ไปเนี่ยถ้ามาตามรูปนี้แล้วเนี่ยคุณทักษิณคงจะ หมดโอกาส